ที่อยู่บนรถตู้ ตอนที่น้องโดนทิ้งน้องร้องนี่พี่น้ำตาไหลเลยเนี่ย
ผมเครียดมากเลยอ่ะ
นี่
นี่พี่หอย
นะ
น้ำตาพี่เขียวแล้วขี้ตาหรืออะไร
อย่าไปแตะอย่าไปแตะอย่าไปแตะ
มันช่างเป็นคนที่เตะรวบเก่งเหลือเกิน มาดูดีๆแท้ๆมันมาแค่ขี้ตาเรา
โอ้ยจะเศร้าเลย
ทำไมฮะตอนนั้นโดนทิ้งทำไมถึงต้องร้องไห้ฟูมฟายขนาดนั้น
ครับผม
คือเราก็ไม่กล้าเข้าไปถึงแม้ว่า คือถ้าไม่สนิทจริงๆหนูก็ไม่เข้าบ้านอยู่แล้วอะค่ะ แล้วหนูก็แบบเหมือนเดินเข้าไปแล้วก็เฮ้ยจะเข้าดีไหมจะเปิดดีไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วว่าน้องเข้าไปเลยเข้าไปเลยเข้าไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมอืม
แล้วเหมือนเพื่อนหนูแพรวเขาจะลงมาด้วยเขาบอกว่าน้องไม่ต้องเดี๋ยวค่อยไปเจอกันบนรถแบบนั้นดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อืม
หนูก็อ๋อก็ได้ค่ะ แล้วอยู่ๆก็มีพี่คนนึงเดินมาเฮ็ดอีหยังเนาะถามว่า
อืม
เกลียดถามหนู
ตอนนี้เขินอ่ะ
ว่า
อย่าให้อย่างเนาะอย่างเงี้ย
แบบมาทำอะไรแล้วก็แบบพูดเสียงแบบดุๆใส่แล้วเราก็เหมือนแบบ
อืม อืม
คือเหมือนเวลาร้องไห้เหมือน
อืมอืม
ใจจะปีอ่ะ
ใจจะปรี
มันแบบ มันใช้ศัพท์ไม่ถูก
เมื่อกี้เขาใช้คำแปลกนะฮะ
หลัดกว่า
พี่แจ็คเขาเดี๋ยวนี้เป็นซูเปอร์สตาร์งานของเขารัดกุม
งาน
เขามีแต่งานรัดตัวไอ้นี่งานรัดกุม
เออใจจะปริ
เอ้ยแต่เขาร้องน้องยิบเห็นแล้วเป็นไงสงสารไหม
คือสงสารตรงที่ว่าเมื่อกี้นี้คือยังคุมอารมณ์ตัวเองอยู่เลยอะตอนที่อยู่ด้านล่างแล้วพยายามจะบอกว่าแก้สถานการณ์ด้วยตัวเองอะไรเงี้ยแต่พอขึ้นมาแล้วมันเห็นอารมณ์จริงอะ
เออ เออ เออ
ตกใจเหมือนกัน
ไม่หนูก็แบบเฮ้ย
ตกใจ
อยู่ๆแบบโดนทิ้งอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ
เออหนูไม่เคยโดนทิ้งหนูพูดอยู่
ไม่ เคยโดนทิ้งค่ะ คือแบบจะอยู่กับป๊าตลอดไปไหนนี่ป๊าไปด้วยตลอดค่ะ แล้วอยู่ๆแบบวันหนึ่งเฮ้ย
อืม มีคนทิ้งเราหมดเลย
ป๊า ใช่ค่ะแล้วเหมือนป๊าก็บอกตอนเช้าบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวป๊ามานะป๊าไปทำงานเดี๋ยวฝากไว้กับแพรวฝากไว้กับพี่ทีมงาน แล้วพี่เขาบอกป๊าบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวพี่นะดูแลน้องอย่างดีหนูก็พี่คะไหนพี่บอกป๊าหนูว่าพี่จะดูแลหนูอย่างดี
อืม ตอนที่พี่แจ็คโทรตามอ่ะ เป็นไงฮะตอนนั้น
โอ้ยตอนที่พี่แจ็คโทรตามตอนแรกหนูนึกว่าแบบพี่แจ็คน่าจะไม่มีอะไรมั้งอะไรเงี้ยก็ตอนแรกยังขำๆอยู่เครียดยิ้มเครียด
อืม เออเครียด
แต่พอสักพักหนึ่งพี่แจ็คเขาเหมือนแบบโทรมาเร่งเหมือนแบบบ่อยขึ้นเงี้ยเราก็แบบคุยทำไงดีแล้วแบบ เราก็โอ๊ยทำไงดีอะแล้วหนูก็บอกพี่คะเราตกลงอย่างนี้ยังไงดีอะเพราะว่าเดี๋ยวหนูต้องไปงานพี่แจ็คคือหนูอะกลัวพี่แจ็คอะไม่ทันซึ่งความจริงแล้ว
โอ้โห อืม อืม อืม
พี่แจ็คแกล้งหนู
อืม
ใช่
พี่แจ็คสบายด
หนูไม่เอะใจเลยแหละครับว่าพี่แจ็คมีโฆษณา
ี
ใช่
ไอ้นี่ ผมว่าคุณแจ็คเตะรวบผมเก่งแล้วคุณเตะรวบแขกนะ
อย่าทำเพื่อนผมอย่าทำ
คุณจำไว้นี่เพื่อนผม
โทษทีพี่
ไม่เอะใจตั้งแต่ตอนนั้น
ไม่ค่ะคือ
ไม่นะเพราะตอนนี้เขาโหซูเปอร์สตาร์งานรัดกุม
ไม่เอะใจค่ะ ใช่งัดกลุ่มค่ะ
งานรัดกุม
งานรัดตัวใช่ปะงานรัดตัว
งานรัดกุมมาก งานรัดตัวเก่งมากแล้ว
แล้วเมื่อกี้ที่พูดถึงนะฮะก็คือเขาเล่นได้สมบทบาท
หัวใจปริ
อินไง
ใช่
อินเลย
เขาเตะกระป๋องสีของเราเละเทะ
เจ็บไหมครับเจ็บไหมครับเตะกระป๋องสี
โอ้โหต้องบอกว่าคือตอนแรกเนี่ยคือเราเห็นกระป๋องสีวางปุ๊บเราก็นึกว่าแบบ เฮ้ยอารมณ์มันทำไงให้มันแรงๆอะไรเงี้ย
ครับ
พอเตะไปปุ๊บผมบอก คิดได้สปอนเซอร์หรือเปล่าวะ สปอนเซอร์ของรายการหรือเปล่า
โอ้โหโอ้โหเต็มเต็มเลย
งานหน้างานสีเขาไม่จ้างแน่เลย คือแบบ
ได้ถ่ายโฆษณาแล้วตอนแรกความจริงเราได้ถ่าย
งานสีหลุด
งานสีหลุดแน่แล้วพอเตะไปอ๋อไม่ใช่สปอนเซอร์
สีหลุดแน่นอน
รอดแล้ว
รอด
สบายใจแล้วทีนี้ผมก็เลยรู้สึกว่า ผมเล่นไปเงี้ยคือผมรู้สึกว่าผมเข้าใจว่าทีมของคุณอะแกล้งผมไม่ได้ไง
หลังจากนั้นอะไรเกิดขึ้นหลังจากคุณเตะสีกระป๋องนั้น
ผมว่าทำพยายามให้แบบว่าน้องเขาเครียดให้ได้เพราะผมรู้สึกว่านี่มันคือการแสดง
ครับ
แล้วเราก็อยากทำให้ทีมงานเขาแบบว่าเชื่อใจว่าเราแบบแกล้งเขาสำเร็จแล้วผมว่าเล่นเต็มที่กว่านี้เดี๋ยวไปดู
ช่วงนี้สนับสนุนโดย เนียนเลยคอลลาเจนคอฟฟี่จากเนเจอร์กีฟ รถจักรยานยนต์ Honda Click 125i ใหม่ Baby My Double Milk Protein Plus ข้าวเกรียบกุ้งฮานามิและรวยเพื่อน
นี่ครับดูครับวิธีการเล่นเป็นพระเอกครับเวลาโมโหนะฮะต้องอย่างนี้
โรนลโดอย่างนี้
โรนโด จบ
เดี๋ยวพี่เคลียร์ให้ไม่ต้องกลัวเดี๋ยวพี่เคลียร์ให้ไม่ต้องกลัว
รอสุด
สวัสดีครับผมแจ็คแฟนฉันนะครับผมวันนี้นะฮะกลับมาอีกครั้งหนึ่งกับรายการเพชร ใน ต้มต้มต้มนี่ย้ำไว้ที่รายการนะครับเพชรในต้มเพื่อไม่ให้เสียเวลาครับคุณผู้ชมครับผมขอเปิดตัวพบกับนักเต้นครับ
Genghis Khan top rider right here.
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม
Get hard on this.
คนนี้นะครับต้องบอกเลยนะครับว่า เขาหลบหลืบในสังคมนี่คือแบบว่าสังคมไม่เคยเห็นเลยนะครับว่ามีความสามารถนะครับผม ความสามารถของเขานะครับเป็นยังไงนะครับผมขอนะครับเปิดตัว พิธีกรรับเชิญของผมเลยแล้วกันน้องนาราสุดสวยครับ
โอ้โห เฮ้ยอะไรวะ อะไรอ่ะ โอ้โห โอ้โหใส่ไม่เลี้ยงเลย
เอาละครับเรามาถามนะครับน้องนาราคนแรกก่อนเลยนะครับว่าความสามารถในการเต้นเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับผม
ก็ พอได้มั้งคะแต่ว่าของหนูจะเป็นเต้น cover นะฝึกเองอะไรอย่างงี้แบบแกะเองเพราะว่าเราดูจาก YouTube
เนี่ย password อะไรอ่ะจะโพสต์ลงเฟซบุ๊กจะโพสต์ลงเฟซบุ๊กอ่ะ
เทคสอง
เอาละครับน้องนาราก็บอกไปร้อยในเรื่องของการเต้นนะครับมาถึงสามหนุ่มของเราเลยนะฮะที่สังคมเนี่ย ก็บอกว่าเจอตัวยากมากน้องคนแรกเลยว่ะความสามารถทำอะไรได้บ้าง
อ๋อเต้นได้ครับพี่พอเต้นได้เหมือนกันครับเหมือนอย่างนี้เลยครับ
เห็นไหมพี่เลยให้เลย ทำไมถึงมาเต้นครับ
ตอนแรกครับพวกผมก็เหมือนเด็กเกเรเด็ก
ครับผม
กะเลวกะล่าทั่วไปครับผม
ครับ
ก็มีอยู่วันหนึ่งพวกเราไปเที่ยวพัทยากันครับ
ครับผม
แล้วก็เห็นเด็กแว้นเต้นตามรถสองแถว
ครับ
เด็กสแกนอะไรพวกนี้ครับพี่ที่เขาเล่น
ใช่เต้นบนถนนรถวิ่งกันอยู่เฮ้ย น่าจะมันอ่ะ
เออ
เท่ดี
ยังไง
ก็แบบเลยมาลองเต้นกันบ้าง
อย่าบอกนะว่าพวกคุณสามคนนี่คือเด็กสแกน
เป็นอดีตไปแล้ว
ก็เป็นอดีตไปแล้วครับเมื่อก่อน
เป็นไปแล้วนะครับต้องบอกว่านี่เลยครับน้องนาราสามคนนี้เนี่ยสังคมไม่ยอมรับไม่ว่าจะไปที่ไหนก็ยังไง
สังคมไม่ยอมรับ ก็โดนเขาว่าใช่ไหมคะน่าสงสารเนาะคือหนูคิดว่าการเต้นมันไม่มีขีดจำกัดไม่แบ่งชนชั้นว่าแบบ
ครับ
ฉันสวยฉันเต้นได้คนเดียวที่นี่ของฉันฉันเป็นเจ้าของคือมันไม่ใช่หนูคิดว่า
พี่แจ๊คพี่แจ๊คแม่โทรมา
อะไรวะ
หนูก็อยากจะฝากพวกคุณ ทุกคนนะคะว่าการที่ทำอะไรแล้วมันเหมือนแบบ
นั่งดีๆมอง
ก็อยากทำ
แฟนผมนั่งไม่ดี นั่งไม่ดีไม่ไอ้สาวคนนี้นะ นาราเขาพูดผมไม่มองหน้านารามองหน้าน้องเมียกูอะ มองกล้องนะแจ็คก็ต้องมองกล้องนะโอ้โหพี่ผมมองกล้องโอ้ยสาวที่มองน้องเมียผม พี่ก็นั่งโอ้โหไม่รู้เลย ช่วงต่อไปนี่เลยพี่แจ็คแล้วก็นารานะครับจะให้น้องสามคนน่ะที่มีความสามารถแต่มีปมด้อยที่คนเขาเกลียดทางรายการเพชรในตมเนี่ยเปิดพื้นที่สามคนนี้ครับผมช่วงหน้านะฮะเดี๋ยวเรามาดูว่าผมและน้องนาราจะให้สามคนนี้ทำอะไรครับช่วงนี้พักสักครู่ครับ
ใช่ ค่ะ
เอาละครับคุณผู้ชมครับผมแล้วก็น้องนารานะครับตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าการแต่งตัวเปลี่ยนไป
ใช่ค่ะเป็นเด็กสแกนหรือยังคะ
นะฮะ รวมถึงสามคนนี้ด้วยเนี่ย
แน่
เป็นไงพร้อมไหมครับผมพร้อมครับเอาละฮะถ้าพร้อมแล้วเราขออุปกรณ์นะครับในการที่เราจะมาต้องเป็นเด็กสแกนกันครับ
ค่ะ
ไปพบกันเลยครับ
อะไรฮะนะ โอ้โห เด็กสแกนนะแกครับผม
เอาละขึ้นไปเลยครับขึ้นไปเลยเอาพี่น้องพี่น้องขึ้นไปเลย เอาละแล้วตอนนี้เราเด็กสแกนนะครับทั้ง4คนแล้วครับผม รวมถึงผมด้วยนะฮะตอนนี้ก็พร้อมอย่างเต็มที่แล้วงั้นเราไปลุยกันเลยวู้ฮู้ขอ music หน่อย
โอ้ย กับน้องเขาได้
เร็วมาก
เอาน้องเขาไปทำอะไร
Driving around in my car, I'm driving too fast, I'm driving too far. I'd like to change my point of view. I feel so lonely, I'm waiting for you, but nothing ever happens. And I wonder.
โอ้โหไปครับน้องนาราครับ
หูอื้อกันไปข้างเลยค่ะ
ต้องบอกว่าเด็กเขาเรียกว่าเด็ก
สแกน
นะ
เห็นไหม
โอ้โหหูอื้อเลยนะครับผมจัดเต็มแน่นอนนะฮะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับที่ติดตามชมรายการเพชรในตมของเรานะครับวันนี้ผมและน้องนาราเนี่ยต้องลาไปก่อนนะครับ
ใช่ค่ะหมดเวลาแล้วนะคะ
สวัสดี
ค่ะ เย้
อะไรเกิดขึ้น ไม่รู้นะฮะ อะไรฮะ
แจ็คเขาเอาน้องมาเนี่ยเลยเวลาแล้ว
เด็กไซไลน์พี่
หนูไม่กลับพี่มะนาวไม่กลับ
ไม่เกี่ยวกับกองผมนี่ครับพี่ก็ไปที่อื่นครับ
ไม่เกี่ยวก็ถอยไป
เดี๋ยวใจเย็นพี่เท่าไหร่พี่ เฮ้ย เฮ้ยนาราช่วยพี่หน่อยดิ
ฮะ
ยืมตังค์หน่อยเลยมีป่ะ
หนูไม่เอาตังค์มา
เพื่อนมีตังค์ป่ะ
ขึ้นไปแล้วอ่ะ
เอ้า
อะไรเราแค่สองมือเนี่ย
เดี๋ยวโอนให้พี่ผม
เดี๋ยวไปคุยกับป้าดีกว่า
เอาไงอ่ะ
ช่วงนี้สนับสนุนโดย ใหม่ไฮลักซ์วีโก้แชมป์ TRD Sport ทีโวทรีบอร์ดแบน FTTX เริ่มต้นที่ 30 เมก 1,200 บาท เพิ่มเติมโทร 1530 หิวเมื่อไหร่ก็แวะมา อิ่มสะดวกที่เซเว่นอีเลฟเว่น
เอาไงอ่ะ
เร็ว
แจ็ควิ่งครับ
ไม่อยู่แล้วครับ
แจ็คไปแล้วอ่ะ น้องอยู่
ไง
ไม่เกี่ยวกับหนูนี่
จริงนะเราพูดถูกอ่ะ
ไม่มีเบอร์พี่แจ๊คอะค่ะโทรศัพท์ก็ไม่มีอะ
น้องก็หน้าตาดีนี่หว่าพาไปหาป๋าดีกว่า
ไม่ไปอ่ะ
ไปเดิน
ไม่เอา ไม่
นิดนึง
ไม่เอาไม่
มาดิหา
อ้าวพาลูกเรามาทำไมเนี่ย โอ้โห
เป็นไงแผนเป็นไงครับผม
แจ็คพี่ขอ3 คำให้เราได้ไหม
ได้เลยครับลูกพี่
ว่า
เร็วมาก เป็นไงฮะแจ็คเขาเป็นแบบนี้แล้วเขาวิ่งหนีไปเลยเนี่ย
ไม่
ตอนแรกเราก็เหมือนเดินเกาะกลุ่มมากับพี่แจ็คเราก็ไม่คิดว่าพี่แจ็คเนี่ยจะวิ่ง
จะใจ
แล้ว
ว่างั้น
คือไม่คิดว่าพี่แจ็คจะวิ่งแล้วอยู่ๆพี่แจ็คก็วิ่งหนูก็ยืนยังเอ๋อต่อไป
ครับ
แต่ต่อให้วิ่งแล้วพอเขามาเอาเรื่องเราเราก็บอกว่าไม่เกี่ยวกับหนูนี่ซึ่งก็ถูกนะคะ
ก็ถูกนะฮะ
ถูกนะคะความจริงแล้ว
ไม่แต่เขาโจรพวกนั้นเขาจะโกรธไงคือไม่มีเงินให้เขาอะไรเงี้ยเพราะว่าผมเอาเด็ก sideline มาครับผม
แล้วก็เด็กไฟไลน์ไปด้วยนะ
ใช่แล้วก็คือแบบจริงๆแล้วมันคือการแสดงครับ
ตอนพี่เซ็นเช็คพี่ไม่มีค่าตัวของน้องเขานะตอนอันนี้ของคุณส่วนตัวเลยนะผมก็ไม่รู้คุณไปเคลียร์เองนะ
เฮ้ย
อันนั้นเอาไปเองเอ้ยไม่ ไม่มีครับ
แน่
ไม่เคย
ยังไง
นารานี่เป็นการเต้นบน สองแถวครั้งแรกป่ะคะ
ครั้งแรกค่ะ
นี่คุณผมไม่เชื่อเลยสิ่งที่เมื่อกี้ผมมันน่าจะเป็นภาพลวงตาเพราะน้องเขาแบบเนี่ยไม่รู้ครับไม่รู้จะยังไงครับพอเพลงก็
ไม่ได้
แต่ก็
มันเป็นภาพลวงตาใช่ไหมนารา
ไม่ใช่ไม่คือตอนแรกเราขึ้นไป
พี่อยากเห็นสดๆสักทีหนึ่งสิ
ไม่คือตอนแรกหนูขึ้นไปหนูอายจะดีเหรอ
ไม่อยากเห็นสดๆอายใช่ไหมอายโดนตีมา
พอ ดูแลลุคของน้องเขาหน่อยหอย
คุณแจ็คนิ่งไปแล้วอ่ะคุณแจ็คนิ่งไปแล้วจริงๆอ่ะ
คืออยากไปเห็นในหนังแล้วว่าเขาจะเป็นยังไง
เราต้องขอ
พอครับพอครับ
เราต้องขอละ
แค่นี้พอครับ
พี่หอย
ไปดูเขาต่อในหนังดีกว่าครับ
ล้างภาพน้องก่อนล้างภาพก่อนให้ดูหนังก่อน
ตอนที่โดนหิ้วไปเพื่อที่จะไปเจอป๋าตัวเราก็พยายามที่จะยึกยื้อ
ใช่ค่ะคือตอนแรกแบบไม่รู้จะสู้ไหวหรือเปล่าแต่เต็มที่มากหนูสะบัดแบบ แต่ก็สู้ไม่ได้แล้วเขาก็เหมือนลากเราไป
แล้วคนน่ากลัวไหมครับคนที่จับเราอะ
น่ากลัวมากก็หนูแบบเฮ้ยทำยังไงดีแล้วแบบใจสั่นแล้วคือแบบแล้วอยู่หาป๋าคือเราเรียกป๋าไม่ได้เรียกป๋าคือเราก็แบบป๋าป๋าไหนอะคืออะไรคือแบบ
ป๋าไหนก็ไม่รู้
ใช่ค่ะแล้วก็เขาก็ลากไปแล้วก็พอเจอหน้าป๋าก็แบบ
พอหันมารู้สึกยังไงฮะ
เฮ้ยมันเหมือนแบบเหมือนอุ่น
อุ่นใจ ที่หายไป ทุกอย่างเคยอยู่กับเราแล้วหันมาปั๊บเป็นคุณพ่อขู่โผกอดเลย
ใช่ค่ะ
โอ้น่า
ดี
perfect
รักน่า
ดี
มากจบ
รักมาก
ครับผม
น่ารักจริงๆ
จริง
นะฮะ
แต่แกล้งผมไม่ได้ไงแค่นั้นเอง
ไม่ต้องห่วงครับคุณแจ๊คครับหลังจากวันนี้เป็นต้น
ยังมีอีกหลายที
มีอีกไหม
ไปผมมีงบพิเศษ
นี่
เอาให้ได้เอาให้ได้เอาให้ได้หน่อยท้าเลยนี่
สำหรับคุณโดยเฉพาะเลย
มี
ท้าเลย
ขอพูดกับกล้องสักครั้งหนึ่ง
สาระแนนะอยากเจออ่ะ อยากเจออ่ะ อย่าให้เจอนะมาเลย
เอาแล้วล่ะเอาล่ะ
มาเลยเดี๋ยวรู้เลยอ่ะ มาเลยแกล้งหน่อย
เอ้ย
เอาละครับทั้งสองคนครับ เวลาใกล้จะหมดแล้วนะครับอยากให้ฝากผลงานนิดนึงครับ
ฝากหนังเลย
อ่า
นะเรา
ครับผม
หนังเนาะ
จะติดตามอะไรได้บ้างครับ เชิญเลยครับ
ครับก็ 9 พฤษภาคมนะครับฤดูที่ฉันเหงาครับผมกำกับโดยพี่แดนวรเวทครับผมแล้วก็ เทเจงให้เงินพี่แดนมาแล้วก็ ให้ทำครับแล้วก็
ไม่อยากดู
เดี๋ยวหนูพูดเอง
ให้นาราพูดนาราพูด
ครับผม
นาราพูดไป
ค่ะก็ 9 พฤษภาคมนี้นะคะฝากภาพยนตร์เรื่องฤดูที่ฉันเหงาด้วยนะคะแล้วก็อยากให้เพื่อนๆนะคะไปติดตามกันค่ะเพราะว่า
ครับ
character ในหนังเนี่ยนะคะมันมีหลากหลาย character ซึ่งคิดว่าความเหงากับสายฝนเนี่ยมันมาพร้อมๆกันค่ะแล้วเวลาที่เรารู้สึกว่าเหงาเนี่ยการมีความรักบางทีมันอาจจะทำให้เราหายเหงาก็ได้นะคะน่ะ
นี่ไงนี่ไง
เนี่ยและนี้เนี่ยนี่ต้องไปดู
นี่ไงนี่ไงต้องเนี่ย
เป็นการเป็นงานนี่
9 พฤษภานี้นะฮะ
นะครับฤดูที่ฉันเหงานะครับขอบคุณทั้งสองท่านมากครับขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับพี่วิลลี่ครับพี่หอยขอบคุณครับ
ครับ